いつもいたこの男と叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた。
เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผม Nice คนดีคนเดิมกลับมาอีกแล้วกับ Minecraft ถามว่าเข้ามาทำเสียงอะไรวะ ถามว่าวันนี้จะมาทำอะไร ผมว่าจะไปนรกนะ ในเมื่อเจอเลวีนที่มันมีลาวาเยอะแล้ว ก่อนอื่นเลยต้องการถัง แต่ผมมีเหล็กค่อนข้างเยอะ อยู่นะ เฮ้เหล็กหายไปไหนหมดวะ อืม จำได้ว่ามีเยอะกว่านี้ เอาเถอะ เอามา ผมจะทำถัง กี่ถังดีทุกคน ผมขี้เกียจไปเอาหลายรอบ เอามาสัก ห้าถังเลยแล้วกัน ไป เอาเหล็กเก็บก่อน เอามืดพอดีอีก นอนได้ไหม มืดเร็วๆดีวะ อืม เออ ใช่ทุกคน ระหว่างรอมืด ผมขึ้นไปครับ ขึ้นไปดู นี่ โล่ง กูทำพื้นที่เพิ่มนิดนึง นี่ โอ้ย ฟิน ทุกคน ผมฟินกับการลงบันไดมากเลย เอ้ย ขึ้นบันไดดูนะ โอ้โห ฟิน โอเค นอนได้แหละ อ้าว ไม่ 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 ไม่ต้องเสียงสมจริง โอเค ทุกคนเช้าละ งั้นเราไปเลวินกันเลยดีกว่า อย่าให้เสียเวลา ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำประตูที่ไหนดี อู้แมงมุม น้ำนี่ไหล สุดยอด ต้องขุด ฉันไม่อยากทำอย่างนี้เลย แต่มันเกะกะ อ๋อ โอเค กลายเป็นแม่น้ำธรรมดาละ จริงเหรอวะ โอเค โอเค โอ้ช่างแม่งตรงนี้ เลิก โอเคทุกคนเราไปเลวินกันดีกว่า โอเคทุกคนมาถึงเลวีนแล้วนะ เดี๋ยวก็ลงไปทางลงที่ผมทำไว้สวยมาก บอกเลยว่าทำค่อนข้างนานเลยแหละ นี่ ไปเล่นนอกรอบมา นี่ ภารกิจวันนี้ก็ง่ายๆ ลงไปตักลาวา โอเคมา แค่นี้ก็เจ็บว่ะ โอ้ลาวาอยู่ใกล้ๆ ฟุ๊บ แป๊บหนึ่งขอน้ำหน่อยได้ไหม โอเคไม่ไหวแล้วกูกั้นหินแม่ง เอ้ยเหล็ก ผมจะตักน้ำตรงไหนได้บ้างเนี่ย ตักไม่ได้สักตรง งั้นตักลาวามาก่อนแล้วกัน โอเค งั้นเดี๋ยวผมขุดเหล็กกลับบ้านด้วยแล้วกัน ถือว่าโชคดี ด้านบนมีอีกผมเห็นนะ ปัญหาคือใช้ shader แล้วมองไม่เห็น อ๋ออยู่นี่ โอ้ มีเพียบเลย โอเคทุกคน มันจะหมดแล้ว ลงไปกัน กลับบ้านไปทำประตูนรกดีกว่า ถือลาวาเดี๋ยวเผลอวาง ถ้าวางลาวาลงน้ำมันจะเป็น อ้าว อ้าวเหรอ ต้องเอาลาวาวางในน้ำเหรอ หรือว่าเอาน้ำวางในลาวาก็ได้ ไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองสักสองอย่าง ยังไงก็กลับมาเอาได้ละ ดีนะเลวีนอยู่ไม่ไกลจากบ้านมาก บอกแล้วว่าอย่าถือลาวาเดี๋ยวจะ ไม่ โอเคทุกคนกลับมาถึงบ้านและปัญหาคือผมจะเอาประตูไปวางตรงไหนดี ผมเตรียมที่ไว้แล้วแหละ ฮอ เอาไว้ในสุดเลยแล้วกัน ขุดตรงนี้ แค่สองช่องก็พอใช่ไหม แล้วก็ขึ้นมาอีกสี่ โอเค ลองดูกันแล้วกัน ไปจากน้ำแป๊บ โอเค ใส่ยังไงก็ได้ ตักกลับมาสิครับ โอเคทุกคน พอใช้ได้ เสียงอะไรวะ โอเค ขึ้นมาสี่ใช่ไหม สอง สาม โอเค ขึ้นมาสามแล้วนะ ขาดอีกเยอะเลย เดี๋ยวผมไปเอาลาวามาเพิ่มนะ หมูน้อย มีตรงไหนที่มันมีลาวาบ้างวะ กูจะได้ไม่ต้องไปถึงเลวีน ในเหมืองมีนะ แต่ต้องลงไปลึก ด้านข้างมีนะ ถ้าจำไม่ผิด ดูแป๊บ หืม ทางนี้เปล่าวะ เอ้ย ใช่ นี่ไง มีแค่ทางเดียวอ่ะ อ้าว ต้องไปอยู่ดีใช่ไหม แมวแมวแมว มากลับบ้านจากไหนนี่ อ๋อโอเค ถึงละ ผมเคลียร์ไว้โล่งอยู่นะด้านบน สวยเลย พอกช็อปมาดิ วันนี้ไม่รู้ว่าจะทำประตูนรกเสร็จไหมนะ แต่น่าจะเสร็จอยู่แหละ อ้าว เวนเอ้ย ลืมน้ำ งั้นเดี๋ยวผมขุดหินรอ โอเค อืม อืม ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง โอ้ ชิดมืดแล้ว นอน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  นั่นมัน เวน พื้นกูเป็นรูทุกรอบเลย ไม่พออีก เวนจริง ผมว่าจะพอนะ อ้าวพ่อค้ากลับมาแล้ว หายไปไหนมาไม่รู้ โอเค อ้าว อ้าว ต้องให้น้ำไหลอย่างเดียวเหรอ ขาดอีกกี่บล็อกวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันต้องใช้เท่าไหร่ สิบสองไหม เออ ใช่ น่าจะใช่ น่าจะใช้สิบสอง แต่ว่าเดี๋ยวพอมี พอไปเนเธอร์ก็จะมีลาวาแบบไม่จำกัด เพราะฉะนั้น วาร์ปไปเลยทุก โอเคด่วนถึงบ้านแล้ว อืม รีบๆ จะไปเอาน้ำกัน โอเค สี่บล็อกแล้วใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ฝั่งนี้เรา โอเค วาง วาง เก็บมา โอเค โอ้ย เชี่ย ขาดอีกสองอัน งั้นเดี๋ยววิ่งไปเอาอีกรอบ โอเคทุกคน ตัดไปเลวีเลยดีกว่า หลังจากเมื่อกี้โคตรนาน กูวิ่งไปวิ่งมาอยู่ ผมก็ได้ลาวาบักเก็ตไว้แล้วสองถัง เพราะฉะนั้นเอามาใส่ เพิ่กดวางนะมึง แป๊บนึงนะ ไม่มีบล็อก ไอ้เหี้ย เฮ้ย ขอยืมบล็อกหน่อยนะครับ เร็วเร็วเร็ว ขึ้นไปสิ อืม อืม ไป อ้าวเหรอ โอเคทุกคน ในที่สุด เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยกับวิ่งไปวิ่งมานั่นแหละ วางตอชก่อน เอ๊ะชิวเป็นหวัดแล้วมั้งเนี่ย หวัดกินแล้ว ในที่สุดทุกคน ถึงมันจะยังไม่เสมอก็เถอะเดี๋ยวผมค่อยมาหาบล็อกขุดด้านข้างให้เสมออีกทีหนึ่งโอเคทุกคน เดี๋ยวไปเอาไฟแช็กก่อน กูยังไม่ได้ทำไฟแช็กเลยนี่หว่า เอาเหล็กมา เอาฟินมาด้วย เร็ว อือ อือ วันนี้จะสำเร็จภารกิจแล้วทุกคน อือ เข้าไปดูดิ สักทีหนึ่ง โอ้ เฮ้ย ยัดเข้ มาปุ๊บเกิดป่านี้เลยเหรอ เฮ้ยเจ๋ง ภารกิจลุล่วงแล้ว ชิบหาย ชิบหายแล้ว ทุกคน โอเคทุกคน quest วันนี้ถือว่าเสร็จแล้ว ผมไปแล้ว บาย